ลูกฉันเลยจะมาลูกฉันไม่ดีไปที่ไหน
ฉันตกใจนะคะคุณหญิงดิฉันขอโทษ
พี่วัชรี ไม่ นี่คือองค์ราชบุตร สายเลือดของฟ้าหญิงศรีจันทรา ไม่ได้ จะพาพระราชบุตรมาลำบากกับเราไม่ได้ไปกลับเข้าเมืองพาราชบุตรไปคืนฟ้าหญิงแล้ว
ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบบัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรฟ้าสถานปฏิวัติเป็นผลสำเร็จแล้ว
ลูกแม่ พี่วัชรี
ได้ยินคำว่าปฏิวัติเป็นผลสำเร็จแล้ว เข้าไปในเมืองก็ต้องพบกับภัยอันตราย
ลูกก็หาย ผัว ก็พลัด ตอนจากที่วัชริน องค์ฟ้าสถาน ยึดถิ่น เจ้าแผ่นดิน ก็หาย พระอนุชา ฟ้าสถาน มารุกรานเลวแหลก ต้องเกิดอาการบานแตก ต้องต่างแยกต่างเย้ย เป็นห่วงแต่เลือดในอก ลูกไม่ลดตก ในแง่ โอรสกษัตริย์ มาอยู่กับแม่ เราต้อง มาแพ้ มาพาย จะพาโอรส เข้าเมือง ก็ดูเป็นเรื่องไม่เหมาะไม่ต้องร้องลูกยังอ่อนแอ แบบบอก ประเดี๋ยว เคราะห์จะร้าย องค์ราชบุตรไม่ต้องร้องนะลูกไปลูกรับรางวัลก่อน